วันนี้จะมารีวิวเกมของค่าย PG Slot นะครับ ชื่อเกมว่าหมีฝ่าแดนน้ำแข็งนะครับ นี่หน้าตาเกมจะเป็นตัวนี้เลย ที่มีนกแพนกวินนะครับมี free spin ให้ด้วย นี่นะครับ หน้าตาเกมน่ารักน่ารักนะครับ เดี๋ยวผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรากดเริ่ม spin กันเลยดีกว่าครับ ผมขอเลือก bet ที่ 5 บาทเหมือนเดิมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะนะครับ แค่นี้เราก็ได้กำไรมาได้เหมือนกัน พร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ เมื่อเราได้นะครับ มันจะตีก้อนน้ำแข็งที่อยู่รอบๆข้างเนี่ยออกไป แล้วมันทำให้เรามีช่องเพิ่มขึ้นนะครับ ในการ หมุน นี่ครับ ก้อนน้ำแข็งข้างๆจะออกไปแล้ว เราจะมีช่องเพิ่ม ช่องให้เราสลิง เห็นไหมครับ มันก็มีสิทธิ์ได้คะแนนเพิ่มขึ้น แต่ผมขอกด auto spin 10 ตานะครับ ผมเริ่มพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ยังไม่ได้โบนัสอะไรเลยนะครับตอนนี้ ขอลองเสี่ยงไปกันต่อดีกว่าครับ ขอ auto spin อีกสัก10รอบ สุดท้ายนะครับ10รอบสุดท้ายแล้วกัน กลัวมันจะเสียไปมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ไปเลย ที่ทำมา ไม่ได้อะไรเลย จริงๆนะครับ ครบแล้ว10ตา ขาดทุนครับ รอบนี้ขาดทุน ผมขอลองสู้อีกสัก10เดียว พอแล้ว จริงๆ อันนี้พอแล้ว ของจริงครับ พอจริงๆ ไม่รั้นแล้ว ถ้านี้ไม่ได้ก็คือเลิกเลยนะครับ ครบแล้วนะครับ เป็น10ตานะครับ ไม่ได้เห็นผลอะไรเลย งั้นเอาเป็นว่า ตานี้เราขาดทุนนะครับ สำหรับส่วนตัวแล้วผมว่ามันเล่นยากมากเลยเกมนี้ มันจะต้องทำให้เราได้เนี่ย ให้เราได้คะแนนแล้วก็เพื่อตีน้ำแข็งรอบๆออกนะครับ เพื่อที่จะมีช่อง เพื่อลุ้นคะแนนเพิ่มนะครับ ซึ่งก็ยาก พอมันไม่ได้มันก็กลับมาเป็นแบบเดิม ไว้เดี๋ยว EP หน้ามารีวิวเกมใหม่ให้ดู นะครับ งั้นขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ